สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับบ่าวตึ๋งครับ มาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกครับวันนี้ครับ เป็นงัวโคมแม่ลูก ลูกเพศผู้ครับ วัย 1 เดือนครับ ลูกครับ เพศผู้วัย 1 เดือนครับ แม่ท้ายสูง 133 ครับ อ่างดีๆ ลำยาวๆ ครับ โคมนี้ครับ เปิดไว้ 24,000 ครับพี่น้องครับ ลูกเพศผู้ครับ 24,000 ครับ ลูกหนาๆ อ้วนๆ ครับ ลูกวัย 1 เดือนแล้วครับ แม่เพิ่งได้ลูกสามโตครับพี่น้องครับ ใผสนใจครับ โคมนี้ครับ ส่งฟรี 100 โลครับ 24,000 ครับ น่าเลี้ยงเด้อครับเด้อ โคมนี้ครับ ฉีดยาให้แล้วครับ ฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ แม่ครับ แม่โพนดีแฮงครับ สีสันครับ สุดยอดครับ ลูกเพศผู้สีแดงๆ ครับ หนาๆ ครับ วัย 1 เดือนครับ น่าเลี้ยงครับ โคมนี้ครับ แข้งขาบ่มีปัญหาครับ ถกถอนประกันให้คือเก่าครับ 15 มื้อครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ แม่ก็ฮู้ๆ ครับ จับเข้าให้เบิ่งเลยครับ จับเข้าให้เบิ่งเลยครับ หน้าตาครับ นี่ครับ ลูกเพศผู้ครับ งามๆ ครับ ลูกเพศผู้ครับ ลูกชายเพิ่นครับ หล่อๆ เลยครับ วัย 1 เดือนครับ ใหญ่ไวครับ งัวผู้ครับ ใหญ่ไวครับ น่าเลี้ยงเด้อครับเด้อ โคมนี้น่าเลี้ยงครับ สำหรับผู้ทุนน้อยครับพี่น้องครับ พอซื้อเลี้ยงครับ โคมนี้ครับ 24,000 ครับ สนใจกะโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ โคมนี้ครับ หนังหนาอ่างลึกดีครับ นมสี่เต้าครับ บือลึงย่านดีครับ สดดีครับ แม่บำรุงให้เรียบร้อยครับ ฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ มึงลูกเพิ่นครับ หน้าตาฮึกๆ ครับ ลูกเพิ่นครับ อ้วนดี โครงสร้างใหญ่ดีครับ สนใจก็โทรหาทักหาบ่าวตึ๋งได้ครับ โคมแม่ลูกราคาเบาๆ ครับ กีบเล็บข้อเท้าก็งามครับ นมสี่เต้าครับ บ่มีปัญหาหยังครับ งัวครับ สดดีครับ ลูกเพศผู้วัย 1 เดือนครับ หนาๆ เลยครับ แม่ก็อ่างดีๆ ครับพี่น้องครับ อยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับคอกงัวบ่าวตึ๋งคือเก่าครับ มื้อนี้ครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับ ฉีดยาให้แล้วเด้อครับแม่ครับ ฆ่าพยาธิบำรุงให้แล้วครับ หนังหนาดีครับแม่ครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ ลูกชายครับ ครับ ลูกชายครับ สดๆ ครับ หน้าตาหล่อเหลาครับ แข้งขาใหญ่ดีครับ โครงสร้างได้ครับ สนใจโทรมาครับ ใครต้องการครับ งัวเลี้ยงครับ 24,000 ครับ ส่งฟรีให้ 100 โลคือเก่าครับ โครงสร้างใหญ่ดีครับแม่ครับ น่าเลี้ยงครับ โคมนี่ครับ ลูกผู้ก็ใหญ่ไวครับ ลูกใหญ่ไวครับ เบิ่งแข้งขาครับ แข้งขาลูกเพิ่นครับ โอ้ยครับ ข้อขาบักใหญ่นะครับ พี่น้องครับ ใหญ่แท้แน่นอนครับ งัวน้อยตัวนี้ครับ โอ้ย แข้งขาครับ พี่น้องไปเลี้ยงไว้นี่จักหน่อยได้หมื่นกว่าได้ครับนี่ครับ หมื่นกว่าแม่ก็สิบ่เหลือพอหมื่นหรอกครับ สดดีครับ โคมนี้ครับ สำหรับบ่ายนี้ครับบ่าวตึ๋งก็มีมาฝากหนึ่งโคมครับ เป็นโคมแม่ลูกครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรหาทักหาบ่าวตึ๋งได้ครับ เบอร์โทรพร้อมเบอร์ไลน์นะครับเด้อ สนใจโทรมาครับ สวัสดีครับผม